ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วริมุรุก็ได้แนะนำชูนะให้รู้จักกับโยชิดะ ริมุรุได้เชิญชวนโยชิดะมาทำงานที่ประเทศของเขา แต่เขาก็ถูกปฏิเสธ ชูนะได้พูดว่าเรื่องนั้นขอความกรุณาทำอะไรสักอย่างด้วยค่ะ ชูนะค้อมศีรษะขอร้องอย่างมีมารยาทเธอซ่อนกุมมือแล้วโค้งอย่างงดงาม เป็นอากัปกิริยาแบบผู้ดีมองแล้วแทบเผลอใจ แม้เขาจะวางมาดอยู่ แต่ก็สั่นคลอนอย่างแรงริมุรุเลยคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะได้ผล แต่ทว่า โยชิดะพูดว่ามารยาทน่ะใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกนะ จะบอกให้ ถ้ายังว่าอย่างนั้นอยู่ก็จงแสดงฝีมือที่มากพอให้ฉันยอมรับซะ ถ้าหากเธอทำอาหารที่สามารถทำให้ฉันพอใจได้แล้วก็ใช่ว่าฉันจะไม่พิจารณาใหม่ และด้วยเหตุผลใดก็ไม่ทราบ สถานการณ์ได้กลับกลายเป็นการประชันอาหารด้วยข้อเสนอนั้นของโยชิดะ แต่แน่นอนว่าไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น อาหารของชูนะจัดว่าเป็นชั้นหนึ่งไม่ว่าใครก็ยอมรับในฝีมือ ต่อมาริบุรุเลยพูดว่าคุณชูนะจัดเต็มตามใจอยากได้เลย จงทำสุดยอดเมนูที่ทำให้เจ้าของร้านอวดดีนั่นร้องคำครวญซะ พอริบุรุพูดจบชูนะเลยขานตอบรับกลับมาว่าค่ะรับทราบ พอโยชิดะได้ยินริบุรุพูดเขาเลยพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮียเจ้าของร้านที่อวดดีที่ว่าเนี่ยใครกัน โยชิดะบ่นแต่ริบุรุทำเป็นไม่ได้ยิน ชูนะจะเอาจริงแล้ว ฝีมือของคุณโยชิดะได้จุดไฟในหัวใจของชูนะแล้ว ชูนะยืมห้องครัวเพื่อเตรียมอาหารชั้นเลิศที่สุดหนึ่งจาน นั่นคือไข่เจียวเมนูแสนลึกล้ำ ขนาดกล่าวขานกันว่า หากดูไข่เจียวก็จะรู้ฝีมือของเชฟคนนั้น คุณโยชิดะจ้องจานที่ยื่นมาแล้วกลืนน้ำลายไหลดังอึก จากนั้นเขาก็ใช้ส้อมตักไข่เจียวเข้าไปในปากโดยไม่เอ่ยคำใด ต่อมาทันใดนั้นเขาได้พูดว่าอร่อย คุณโยชิดะยอมรับชูนะด้วยฝีมือการทำอาหารอันสูงส่งของเธอ ชูนะเลยพูดว่าขอบคุณค่ะ พร้อมกับเผยรอยยิ้มเล็กๆของเธอ นั่นเป็นการปิดฉากคุณโยชิดะถูกทิ่มแทงถึงหัวใจพ่ายแพ้โดยสมบูรณ์แบบ ต่อมาโยชิดะเลยพูดว่าชิช่วยไม่ได้นะ เป็นกรณีพิเศษนะรู้ไหม ตะลุงหุ่นล่ำสันบึกบันตอบชนะด้วยรอยยิ้มเขินๆริบุรุเห็นเพียงชายที่กำลังละลิกละลีต่อหน้าสาวน้อยน่ารักผมชมพูอ่อนอย่างชูนะ จะว่าไปก็เหมือนจะตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบแล้ว แต่เรื่องนี้คงเข้าทำนองพูดไปสองใบเนี่ยนิ่งเสียตำลึงทอง เขาอุตส่าห์วางมาดถ้าริมุรุเข้าไปขัดก็คงน่าสงสารออก ด้วยเหตุนี้การร่วมมือระหว่างชูนะกับโยชิดะก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ดูท่าสองคนนี้จะกลายเป็นจุดสนใจอย่างแรงกล้า กิจการคงเฟื่องฟูสุดๆแน่นอน นอกจากนั้นก็กาบิล เขาร่วมมือกับเบเตอร์จัดนิทรรศการตั้งชื่อเรียกความสนใจว่าประวัติศาสตร์ของยาฟื้นฟู ถึงจะไม่ได้เปิดเผยเทคนิคที่เป็นหัวใจสำคัญ แต่เป้าหมายคือการรวบรวมคนที่สนใจเสนอตัวเข้าร่วมงานวิจัยด้วย เขาว่าตอนนี้มีคนไม่พอเลยจะหาคนมีแรงไฟที่บริสุทธิ์ใจ แล้วก็ได้ยินมาว่าคุโรเบะกับกาม พี่คนโตแห่งสามพี่น้องคนแคระเอง ก็จัดแสดงผลงานที่ภาคภูมิใจ กาบิลกับเบเตอร์ คุโรเบะกับกาม พวกเขาจัดงานแสดงอยู่ติดกันและแข่งขันกันว่าฝ่ายไหนจะมีคนเข้ามามากกว่า พวกเขาดูสนุกกับงานเทศกาล ช่างดีจริงๆ ไคจินก็กลับมาช่วงก่อนหลังงานเทศกาล แล้วริมุรุก็ได้บอกให้เกลโดพักผ่อนแล้ว จนกว่าจะถึงตอนนั้น การก่อสร้างก็คงจะเสร็จไประดับหนึ่ง แล้วริมุรุก็ยังสั่งว่าให้วันหยุดพักผ่อนกับเชลยในวันงาน ที่นั่นก็มีกำหนดการเตรียมงานเลี้ยงเหมือนกัน ถึงอย่างไรก็ดูเหมือนว่าจะมีคนทำงานในวันหยุด ดังนั้นจึงเตรียมการให้ผลัดกันทำเป็นกะ เพื่อไม่ให้ทำงานต่อเนื่องนานๆ งานเทศกาลจะดำเนินไปราวหนึ่งสัปดาห์ ริมุรุอยากให้ทุกคนได้สนุกกัน จะว่าไปเชออนก็วางแผนอะไรบางอย่างอยู่ ในตอนนั้นเชออนได้พูดว่า ฮือฮือโปรดรอชมได้เลยค่ะ ท่านริมุรุ เธอดูมั่นใจสุดๆ ริมุรุรู้สึกสนใจปนหวั่นๆอย่างละครึ่ง แล้วก็ไวล่าเองก็พูดอะไรยุ่งยากออกมาอีกแล้ว ริมุรุคงต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เขาจะทำให้คนรอบข้างเดือดร้อน พอเห็นพวกของเป็นแบบนี้แล้ว ริมุรุก็คิดว่าตัวเองต้องลงมือทำอะไรสักอย่างบ้าง และสิ่งที่นึกออกนั้นก็คือโยไมคุงที่อยู่ตรงนี้นี่เอง ด้วยเหตุนี้ริมุรุก็ได้มาหาโยไมที่นี่ คุณคนใช้ของบ้านนี้นำชาแดงมาเสิร์ฟให้ริมุรุ ริมุรุมาที่นี่หลายครั้งจนเขาคุ้นเคยไปแล้ว แต่ยังเตรียมขนมหวานให้เข้ากับความชอบของริมุรุอีกด้วย ริมุรุจิบชาแล้วฉีกยิ้ม ความอร่อยที่ไม่เคยเปลี่ยนทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้จริงๆ เอาล่ะเข้าเรื่องธุรกิจกันดีกว่า แล้วริมุรุเลยพูดว่า แหมๆก็ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่คิดว่าอยากจะวานให้ทำงานอีกสักอย่างน่ะ อะไรกัน สำหรับโยไมคุงแล้ว งานนี้ง่ายนิดเดียวเอง พอได้ยินเช่นนั้นโยไมเลยพูดว่า โอ้โห นึกอะไรใหม่ๆออกอีกแล้วหรือครับ งานที่นายท่านหามาน่าสนใจมากก็จริง แต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเตรียมการลำบากน่าดูเลยนะครับ โยไมแสยิ้มแล้วตอบคำถามของริมุรุกลับมา ถึงปากจะบอกว่าลำบากแต่สีหน้านั้นฟ้องเต็มๆว่าสนใจในเรื่องที่ริมุรุจะพูด อย่างไรเสียตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มแผนการเปิดร้านฟู้ดฟาสที่ขายอาหารเช่นแฮมเบอร์เกอร์อยู่ ริมุรุยื่นหนังสือโครงการให้โยไม และอยู่ในระหว่างการลงมือทำตอนนั้นเพราะฮินาตะเคลื่อนไหวเลยต้องปล่อยเอาไว้ริมุรุอยากรู้ความคืบหน้าของแผนการนี้แล้วนึกขึ้นมาได้ว่าให้ไปออกงานในเทศกาลนี้ก็น่าจะดีกว่าจะได้เช็คความคืบหน้าไปด้วย แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดต่อว่าฮึ่มๆอย่าพูดอย่างนั้นสิโยไมคุงเรื่องโครงการที่ฉันฝากนายไว้น่ะฉันอยากให้มาทดลองออกร้านในประเทศของฉันก่อนที่จะเริ่มกิจการที่อาณาจักรเบอร์มุนกับอาณาจักรอินกาเซียน่ะ พอได้ยินเช่นนั้นโยไมคุงก็เลยพูดว่าโอ้โหเป็นข้อเสนอในการร่วมมือที่น่าขอบคุณมากครับ ว่าแต่การที่นายท่านเอ่ยเรื่องนี้ก็แปลว่าจัดการปัญหาเรื่องครูเซเดอร์เรียบร้อยแล้วสินะครับ พอริมุรุพูดโยไมก็ถามอย่างกังวลแล้วริมุรุก็คิดในใจว่าดูท่าฉันจะทำให้เขาเป็นห่วงสินะไม่ว่าจะมีการต่อสู้รบกันหรือไม่ก็ยังมีปัญหาเรื่องหลักคำสอนของศาสนาลูมินัส หากต่อจากนี้พวกริมุรุจะเคลื่อนไหวในนานาประเทศฝั่งตะวันตกด้วยก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อปัญหากับศาสนาจักรแห่งเทพจิมได้แต่ว่าปัจจุบันเรื่องนั้นคลี่คลายแล้วบางทีคงไม่เหลืออะไรให้กังวล แล้วริมุรุเลยพูดว่าฮือฮือจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะปองดองกับฮินาตะแล้วแถมลูมิ พอริมุรุจะพูดชื่อลูมินัสเขาเลยหยุดไว้ส่วนโยไมก็ได้ยินแค่รูเลยทำให้เขางงเป็นอย่างมากแล้วริมุรุเลยแก้ต่างว่า รูเบียบเอยระเบียบน่ะพวกเราคุยกับพวกเขามาว่ากำหนดระเบียบกันให้ดีๆแล้วคืนดีกันต่อมาโยไมคงเลยพูดว่าโฮ่โฮ่อย่างนั้นหรือครับแหมผมก็นึกว่าศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพจิมเป็นองค์กรแสนน่ากลัวเสียอีกดูท่าพวกเขาจะเข้าใจเรื่องต่างๆง่ายดีผมคงห่วงเกินเหตุกระมังโยไมพูดแล้วหัวเราะอย่างผ่อนคลายริมุรุเองก็หัวเราะเป็นมารยาทเช็ดเหงื่อเย็นๆในใจพลางคิดว่าเกี่ยวไปแล้วริมุรุเกียบเผลอพูดชื่อของลูมินัสออกไปหากพูดออกไปกระทั่งริมุรุคงจะถูกลูมินัสอาฆาตถ้าเรื่องมันจบแค่นั้นก็คงดีหรอกแต่น่ากลัวว่าแม้แต่โยไมเองก็คงจะโดนเจ็บไปด้วยริมุรุเชิญลูมินัสมางานเทศกาลเปิดประเทศด้วยไม่เพียงแค่ฮินาตะและเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระวังอย่าหลุดปากดีกว่าแต่ก็นะตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าเจ้ามารลูมินัสผู้ทะนงตนคนนั้นจะเข้าร่วมงานหรือเปล่าแล้วริมุรุก็นึกถึงคำพูดของลูมินัสว่าทำไมฉันต้องเข้าร่วมงานเทศกาลชั้นต่ำเช่นนั้นด้วยเล่า เจ้าหล่อนคงจะเป็นคนที่พูดแบบนี้ออกมาซะด้วย ถ้าเธอมาคงรับรองแขกได้ลำบากด้วยไม่ต้องมาน่าจะดีกว่ามั้งเฮ้อเริ่มคิดแล้วว่าอย่ามาดีกว่า ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่ในใจคนเดียวนั้นโยไมก็เลยพูดว่างั้นก่อนจะเริ่มทำจริงผมจะแสดงผลลัพธ์ของการฝึกฝนให้เห็นเองก็แล้วกันพอริมุรุกำลังคิดเรื่องของลูมินัสโยไมก็พูดขึ้นมาอย่างดีอกดีใจ ริมุรุก็คิดว่าจะคิดถึงคนที่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาริมุรุตัดสินใจหารือสิ่งที่เขาจะไปโชว์ในงานอย่างจริงจังแล้วริมุรุเลยถามไปว่าถ้าอย่างนั้นการอบรมไปได้สวยหรือเปล่าแล้วโยไมเลยตอบกลับมาว่าไร้ที่ติเลยครับตอนนี้ผมสร้างพนักงานจนไม่ว่าใครก็ทำงานในระดับเดียวกันได้แล้ว พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็เลยพูดว่า พึ่งพาได้จริงเลยนะโยไมคุงโยไมมองหน้าริมุรุแล้วยิ้มน้อยๆดูท่าว่าแผนการจะราบรื่นดีให้เปิดตัวในงานนี้ก็คงไม่มีปัญหาต่อมาริมุรุเลยพูดว่าถ้างั้นเราออกร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกเฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำหวานแต่ละชนิดแล้วกันเนอะ พอได้ยินเช่นนั้นโยไมก็ตอบกลับมาว่าก็ดีนะครับถ้าเราปิ้งเนื้อเสียบไม้ที่หมักซอสสูตรลับไปเสิร์ฟลูกค้าก็น่าจะเข้ามาพอตัวถ้าขายชามข้าวไปด้วยยอดขายคงจะเพิ่มขึ้นอีกแน่ครับพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ถึงกับตกใจก็เลยถามกลับไปว่า กระแสตอบรับดีเหรอ และคำตอบที่เขาได้รับกลับมาก็คือกำลังบูมอย่างเงียบๆในหมู่พนักงานนะครับ โยไมพยักหน้าอย่างแข็งขันให้กับคำถามของริมุรุดูเหมือนว่าเมนูที่เอาเนื้อของอูจิกะกับเคกาโมะมาทำแบบไก่ปิ้งก็ได้กระแสตอบรับดีไม่เบา แล้วริมุรุก็เลยถามไปอีกว่าดีละงั้นเอาไอ้นั่นมาขายด้วยแล้วกันว่าแต่คนพอหรือเปล่าพอได้ยินคำถามของริมุรุเขาเลยตอบกลับมาว่านั่นสินะครับผมคิดว่าปัจจุบันน่าจะพอเปิดร้านได้ถึงยี่สิบสาขาถึงจะใช้เงินมากพอดูแต่พนักงานสำหรับผัดกันทำก็จำเป็นผมดูแลพนักงานพวกนั้นโดยคิดเสียว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นดังนั้นจึงเปิดร้านทีละห้าสาขาจึงมีคนพอพอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่าสมแล้วที่เป็นโยไมท่าทางเขาจะหยิบความคิดเห็นของริมุรุมาใช้อย่างดีแล้วอบรมพลากรแบบไม่เสียดายเงิน ถ้าอย่างนั้นถ้างั้นขอโทษนะแต่ช่วยเตรียมคนฝีมือดีที่สุดไว้ห้าคนทีได้ไหม พอเขาได้ยินริมุรุพูดว่าอยากได้คนห้าคนเขาเลยถามไปว่า ห้าคนตั้งใจจะให้พวกเขาทำอะไรหรือครับ แล้วริมุรุเลยพูดว่าความจริงแล้วนะจะมีเพื่อนที่ชื่อเวโรล่าอยู่นะริมุรุยังพูดไม่จบเลยโยไมเลยพูดว่าอะเวโรล่าแต่ริมุรุก็ไม่ได้สนใจเขาเลยพูดต่อว่าหมอนั่นเอาแต่พูดว่าจะออกร้านแทมปันยากินะสิพอริมุรุพูดจบเขาได้สังเกตเห็นสีหน้าของโยไมแล้วคิดว่า ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าโยไมที่ฟังคำอธิบายแล้วสีหน้าไม่สู้ดีแล้วโยไมเลยพูดว่างะงั้นหรือครับ เขาแสดงออกมาแล้วรับฟังริมุรุอยู่แต่เหงื่อกายของเขาเริ่มไหลออกมาริมุรุเป็นห่วงนิดหน่อยแล้วก็อธิบายต่อ แล้วถ้าให้หมอนั่นรับผิดชอบร้านคนเดียวมันน่ากังวลใช่ไหมล่ะแล้วโยไมเลยตอบกลับมาว่ากะก็คงอย่างที่คุณว่าเพราะงั้นน่ะโยไมคุงฉันเลยอยากให้คนฝีมือดีที่สุดห้าคนมาช่วยเวล่าน่ะริมุรุประกาศด้วยรอยยิ้มเต็มหน้าโยไมมองริมุรุที่คิดจะยัดเยียดเรื่องยุ่งยากให้เต็มที่แล้วแหงนมองฟ้าแล้วเขาก็เลยถามริมุรุว่าเรื่องความปลอดภัยของคนที่ไปช่วยนะครับเออจะไม่เป็นไรหรือเปล่าครับ แน่นอนถ้ามีอะไรก็ปรึกษาฉันได้เลยถ้าหมอนั่นพูดจาเอาแต่ใจฉันจะต่อว่าเขาเองแน่นอนพอได้ยินริมุรุพูดโยไมก็เลยพูดว่าเรื่องนั้นผมไว้ใจคุณนะแต่ว่าเออเวล่าที่ว่าเนี่ยหมายถึงท่านเวล่าวายุข้างตอนนั้นไม่ผิดแน่ใช่ไหมครับ พอได้ยินคำถามนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าไม่ผิดแน่ละนะว่าแล้วโยไมเองก็รู้จักชื่อเวล่าแล้วริมุรุเลยถามว่าถ้าจะไม่ไหวเหรอ ส่วนโยไมก็ตอบกลับว่าเออจะไม่ไหวหรือยังไงดีนะครับทุกคนต่างจะกลัวหัวหดกันจนไม่เป็นอันทำงานกันประมาณนี้พอได้ยินคำอธิบายเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าอ๋อกะแล้วเชียวนั่นสินะสำหรับคนที่ไม่รู้จักแล้วเวลล่าเนี่ยน่ากลัวสินะยังไงซะก็ระดับคาทัตโตมหันตภัยนี่นาพอเขาคิดเสร็จเขาเลยพูดว่าอืมไม่ได้จริงๆด้วยสินะ แต่ทว่าโยไมก็เลยตอบมาว่า นั่นสินะครับอย่างน้อยถ้าช่วยใช้ชื่อปลอมทุกคนคงจะร่วมมือโดยไม่รู้เรื่องพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่านั่นแหละนั่นแหละโยไมคุงให้หมอนั่นใช้ชื่อปลอมไม่ให้ใครล่วงรู้ตัวจริงก็แล้วกัน โยไมที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับตกใจเล็กน้อยเลยถามกลับมาว่าเอ๊ะทำแบบนั้นได้หรือครับ อะไรกันแค่บอกว่าถ้าจะบ่นไม่ช่วยเรื่องนี้นะก็พอแล้วน่าดีละเอาตามนั้นละกันห้าคนนั้นฉันจะจ่ายโบนัสพิเศษให้เองยังไงก็ช่วยบอกพวกเขาด้วยล่ะฝากด้วยนะ พอริมุรุเข้าใจว่าปัญหาคลี่คลายแล้วก็ไม่สนใจโยไมคุงผู้ตกตะลึง แม้เวลล่าจะเอาแต่ใจเหมือนทุกครั้งแต่หนนี้มีคนสำคัญจากประเทศอื่นมาด้วยหากทำให้ใครเกิดอาหารเป็นพิษในสถานที่แบบนั้นคงดูไม่จืดริมุรุคงไม่สบายใจถ้าไม่ส่งคนที่มีความสามารถกำกับดูแลให้อยู่ในที่ในทางไว้จะปฏิเสธแบบไม่ใยดีเลยก็น่าสงสารแต่ถึงอย่างนั้นจะฝากให้ทำทุกอย่างเองก็น่าวิตกมากในสถานการณ์แบบนี้เรียกได้ว่าริมุรุโชคดีที่มีบุคลากรที่ฝากให้โยไมพัฒนาไว้แล้วโยไมก็ทำท่าเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่แน่นอนว่าคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงตัดสินใจฝากเรื่องครั้งนี้ทั้งหมดไว้กับเขาคงเพราะปัญหาคลี่คลายไปแล้วหนึ่งอย่างริมุรุเลยมีท่าทางอารมณ์ดีอย่างมากแต่หากถามว่าด้านโยไมเป็นอย่างไรนั้น คงรู้สึกเหมือนว่าเขาถูกสั่งให้ก่อลูกระเบิดอันตรายร้ายแรง แล้วในระหว่างนั้นเขาก็คิดในใจว่าท่านเวลล่าอย่างนั้นเหรือ ได้ยินว่าขายผนึกแล้วแต่ไม่นึกเลยว่าฉันต้องไปรับมือกับเขา เจอเรื่องแบบนี้ก็รู้สึกอยากจะกุมขมับขึ้นมาเลยการพูดคุยกับริมุรุนั้นดีมากในตอนแรกเพราะเขาคิดว่าการเปิดร้านแผงลอยเป็นการฝึกที่ดีทว่าหน้าที่จับตาดูเวลล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องซะแล้วโยไมก็คิดเช่นนี้แต่พอเห็นริมุรุหัวเราะสบายอารมณ์อยู่เบื้องหน้าแล้วเขาก็คิดใหม่ว่าช่างมันเถอะนับตั้งแต่ตอนที่ได้ริมุรุช่วยชีวิตเอาไว้เขาก็พยายามใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ไม่ให้เหลือเรื่องเสียใจถึงโยไมจะเป็นคนเจ้าเล่ห์ชอบแต่เรื่องเงินเงินทองทองแต่ก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย แล้วต่อมาเขาเลยพูดว่าว่าแต่งานเทศกาลหรือครับพอเป็นงานใหญ่ขนาดนี้คนที่อยากเข้าร่วมงานคงจะเยอะน่าดูผมเองในฐานะพ่อค้าก็ถือว่ามันเป็นช่วงหาเงินเหมือนกันนะครับ โยไมพูดเบาๆแล้วไม่คิดอะไรมีคนค้าขายและนักผจญภัยเข้าออกเทมเพสมากแถมยังโฆษณาแบบใหญ่โต คนจากหมู่บ้านที่เมืองใกล้ๆที่มุ่งหน้ามาเที่ยวเล่นก็คงมีสำหรับพ่อค้านี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าเวลากอบโกยเขาเลยพึมพำออกมาด้วยความคิดเช่นนี้พอริบรุได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่าโอ้โยไมคุงก็สนใจเหรอ แม้อันที่จริงแล้วนะเห็นอย่างนี้ฉันก็กลุ้มใจอยู่หลายอย่างนะถึงแม้ว่าพ่อนายร่วมมือกับฉันเลยกำหนดของที่จะไปโชว์ไว้ได้แล้วแต่ก็ยังคิดว่าอยากให้มีจุดเด่นของประเทศนี้จังนะริบรุซึ่งกำลังจิบชาที่เสิร์ฟมาได้ยินที่โยไมเอ่ย แล้วเขามองไปที่โยไมเหมือนต้องการจะปรึกษา จุดเด่นหรือครับ ใช่แล้วยังไงดีล่ะเมืองของพวกฉันน่ะวางแผนกันว่าจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วเตรียมที่พักบ่อน้ำพุร้อนไว้แล้วมีที่พักแรมและเรือนรับรองอาคันตุกะที่สามารถรับรองแขกขุนนางได้แต่ว่านะฉันยังคิดว่ายังมีสิ่งบันเทิงน้อยไปหน่อย พอริบุรุพูดเช่นนั้นโยไมเลยพูดว่าอย่างนี้นี่เอง ริบุรุเริ่มอธิบายให้โยไมฟังอย่างดีสิ่งที่เขาพูดคือในเทมเพสมีที่พักแรมระดับสูงตั้งอยู่เป็นจำนวนมากโยไมเองก็เคยไปใช้บริการจึงรู้ดีสถานที่พักแรมแต่ละแบบถูกเตรียมเอาไว้ให้เพลิดเพลินกับรสนิยมแบบต่างๆมีทั้งที่พักที่สามารถรับประทานอาหารพร้อมกับชมสวนอันงดงามทั้งยังมีที่พักที่มีสิ่งที่เรียกว่าบ่อกลางแจ้งที่สามารถแช่น้ำร้อนนอกตัวอาคารได้ถ้าเป็นประเทศใหญ่ก็ว่าไปอย่างแต่ในประเทศเล็กๆนั่นแม้กระทั่งขุนนางก็ยังอยากมีอ่างอาบน้ำส่วนตัวเพราะในประเทศที่ไม่มีกระทั่งระบบประปาสูบจ่ายน้ำการเติมน้ำลงถังอาบและต้มน้ำร้อนนั้นก็ต้องใช้แรงงานหนักสำหรับโยไมที่มีเรื่องนั้นเป็นสามัญสำนึกสถานที่ซึ่งสามารถแช่น้ำพุร้อนได้เมื่อไหร่ก็ได้เหมือนเป็นเรื่องปกติถ้าไม่เรียกว่าน่าตื่นตะลึงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วตัวริบุรุว่ายังไม่พอใจกับเพียงเท่านั้นโยไมที่รู้เช่นนั้นก็เลยพูดว่าแหมแต่ว่านะครับมีทั้งอาหารอร่อยๆที่พักหย่อนใจสถานที่พักผ่อนคงไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้วกระมังครับ โยไมคิดแบบนั้นทว่าริบุรุกลับส่ายหน้า คิดง่ายนะโยไมคุงแค่นั้นฉันยังว่าน้อยไปหน่อยให้มันมากกว่านี้ฉันอยากได้แผนการที่ทุกคนสามารถสนุกกันได้ยกตัวอย่างเช่นริบุรุกล่าวและเขาเล่าถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในมหาพงไพรแห่งจูล่าเขาวางแผนให้มีคนนำทางพร้อมกับคนคุ้มกันใช้เวลาหนึ่งวันเดินเข้าไปส่วนลึกของป่านอกจากนั้นจะมีการแข่งตกปลาที่ทาน้ำใกล้ๆแข่งการล่าสัตว์ท่ามกลางธรรมชาติอันกว้างใหญ่และอื่นๆดูเหมือนว่าเขาจะคิดใช้ลูกค้าสนับสนุนกิจการโดยมีอุปกรณ์ทั้งหมดให้เช่า โยไมที่ได้ยินคำอธิบายเช่นนั้นเขาเลยพูดว่าน่าสนใจนะครับนั่นคงดึงดูดพวกขุนนางที่มีเวลาว่างเหลือแหละสำหรับคนที่บ้างงานก็น่าจะเป็นที่พักหายใจได้พอริบุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยพูดว่างั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็ดีนอกจากนี้นายมีไอเดียอะไรที่ทำให้ทุกคนสนุกกันได้บ้างไหมดูท่าริบุรุจะอยากให้แขกที่เชิญมางานเทศกาลเปิดประเทศครั้งนี้แวะมาอีกหลายๆหนเลยต้องการคิดแผนการต่างๆนานาเพื่อไม่ให้พวกเขาเบื่อ ระหว่างนั้นโยไมก็คิดในใจว่าเขามองการไกลขนาดไหนกันนะคนคนนี้ โยไมรู้สึกละอาถึงก้นบึ้งของหัวใจขณะเดียวกันก็ประทับใจด้วย แล้วโยไมก็ให้ความคิดเห็นว่า เช่นนั้นแล้วก็ลองเลียนแบบอาณาจักรอินกาเซียดูเป็นยังไงล่ะครับ ที่เมืองหลวงของพวกเขา ละครเวทีเป็นที่นิยมมาก ได้ยินมาว่ามีอุปกรณ์และละครจัดแสดงอยู่ทุกวันเลยนะครับ นอกจากนั้นการประลองยุทธซึ่งจัดในที่การประลองก็เป็นที่นิยมไม่เบา พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่า โอ้โอ้ไอ้นั่นใช่ไหม ได้ยินว่าคนที่ชื่อภูก้ามาซายูคิดังน่าดูเลย ใช่ครับใช่ครับ ท่านมาซายูคิ ที่มีอีกหนึ่งนามว่าประกายแสงผู้ชนะในการประลองยุทธนะครับ เห็นอย่างนี้ผมก็เป็นแฟนคลับตัวยงเลยนะครับ โอ้ที่แท้โยไมก็มีด้านที่เป็นพวกตามกระแสด้วย เขาเริ่มเล่าเรื่องงานประลองยุทธอย่างเร่าร้อน โดยไม่ทันสังเกตริมุรุที่เหวออยู่ ประมาณนั้นครับ ไม่เคยมีใครเห็นประกายดาบนั่นเลย ด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกเรียกว่าประกายแสงยังไงล่ะครับ เขาเคยดวลชี้เป็นชี้ตายกับอสูรที่ถูกจับมา พวกพ้องของภูก้าเองก็แข็งแกร่ง ผมกำเหงื่อในมือชมการต่อสู้นั้นมาแล้ว ถ้าเรามีโชว์แบบนั้น โอ้โอ้ท่าทางผมจะอินมากไปหน่อยคิดว่าไปบริวารทุกท่านของท่านริมุรุก็ดูท่าจะแข็งแกร่งนะครับ ใครที่เป็นที่หนึ่ง โยไมเขายังพูดไม่จบเลยริมุรุก็ได้สั่งให้เขาหยุดว่า stop stop อย่าพูดมากกว่านี้เลยนะ โยไมคุง ในที่สุดความสนใจของโยไมก็ย้ายไปที่พวกเปนิมารุผู้เป็นลูกน้องของริมุรุ แม้แต่ริกุรุโดที่เคยเจอกันหลายครั้ง ก็ดูท่าทางจะไม่ได้มีกล้ามไว้แค่โชว์ เนื่องจากเขาเห็นว่ามีมนุษย์มารที่ดูแข็งแกร่งอยู่จำนวนมาก เลยสงสัยว่าใครกันน้าที่แข็งแกร่งที่สุด โยไมถามริมุรุด้วยจังหวะที่เหมาะเจาะ แต่หากถูกห้ามไว้โดยริมุรุเอง ริมุรุเลยพูดว่าฟังนะ พูดกันแค่ตรงนี้ ต่อมาริมุรุก็ได้กระซิบบอกโยไม ถ้าพูดแบบนั้นต่อหน้าเจ้าพวกนั้นแล้วก็จะเกิดการต่อสู้จริงๆแน่ ก่อนหน้านี้เราอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่ออาโนตดันถามแบบเดียวกันกับนายนี่แหละ จากนั้นก็เริ่มเขม่งใส่กันแบบไม่ยอมกันว่าใครเหนือกว่า เกือบกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ว ตอนนั้นไม่ได้อยู่กันครบทุกคนก็เลยเคลี่ยคลายได้ แต่ระวังคำพูดที่จะไปจุดชนวนเข้าไว้นะ พออธิบายเสร็จริมุรุก็คิดในใจว่าเพราะคนที่ดูท่าทางจะเป็นปัญหาที่สุดไม่อยู่ ตอนนั้นเลยพอกลบเกลื่อนไปได้ทว่านับแต่นั้นเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงหัวข้อคุยที่ละเอียดอ่อนนี้ ถ้าพวกผู้บริหารทะเลาะวิวาทกันแบบเอาจริงนิดหน่อย เมืองที่อุตส่าห์สร้างเสร็จจะได้รับผลกระทบไปด้วย โยไมถูกเตือนให้ระวังเพราะคิดไม่ถึงเรื่องสถานการณ์เช่นนั้น โยไมเลยพูดว่าอย่างนี้นี่เองขอประทานโทษครับ แล้วริมุรุเลยพูดว่า จากนี้ไปก็ระวังพอแล้วกันละแต่ว่าประเด็นที่นายมองก็น่าสนใจดีนะ ต่างกับโยไมที่ขอโทษขอโพยริมุรุดูท่าไม่ถือสาขนาดนั้น แล้วโยไมก็คิดในใจว่าคนคนนี้มีความรู้สึกนึกคิดต่างจากคนปกติจริงๆด้วย เขาก็นึกแบบนั้นแล้วรอฟังริมุรุพูดต่อไป ต่อไปก็คงเป็นวันหลังนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ